สองอ่ะ พี่บิ๊กค่ะวันนี้ live streaming EP 1ครั้งแรกของโตเกียวมิวสิค เป็นยังไงบ้าง
เป็น EP แรกครับผมเป็น EP แบบที่เร็วมากนะเป็นแบบว่าเป็น feel ว่ามา เตรียมงานประมาณ 4-5 วัน
อืม
นะครับวิ่งหาสถานที่ก็คุณครูชินจังก็วิ่งหาช่วยแต่ที่นี่ก็กว่าจะมาจบที่ได้ก็คือหาตั้ง3วัน
อืม
ครับ
อืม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 อย่างวันนี้
อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัว grand opening ครั้งแรก
เป็น grand ไหมก็ไม่ได้
ของโตเกียวเลย
grand มากเป็นการคอนเสิร์ตแบบ เฉพาะกิจถ้า grand จริงๆจะเปิดที่ออฟฟิศเรา
อืม
ครับ
อืม
แต่ครั้งนี้ก็ไปถือว่าเป็นคอนเสิร์ตเฉพาะกิจ
อืมอืม
อืม
ครับ
ซึ่งเป็นการรวมตัวของศิลปินในโตเกียวมิวสิคทุกคนด้วย
รวมครับรวมทุกคนเลยวันนี้
อืม
มาครบไหมครบครบแมนครับ
อืมอย่างกิจกรรมในงานวันนี้จะมีอะไรบ้างครับแบบเซอร์ไพรส์แฟน
อืมจะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็วันนี้มีการแสดงมีโชว์แล้วก็ที่สำคัญเราก็มีเปิดตัวศิลปินใหม่ ครับ
อืม
ๆอืม
คนล่าสุด
อืม
อืม
อืมพอจะแง้มได้ไหมครับว่า เป็นใครหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> น้ำลายไหลแน่นอน
อืม
ถ้าดูแล้วน้ำลายไหลแน่นอนใช่ครับ
อืม
อืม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 ไปมายังไงถึงการแบบ
ทำไมถึง
ได้ศิลปินคนนี้มาเป็นเบอร์
มองไว้นานแล้วครับมองไว้นานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เปิดตัวสักทีเพราะว่า
อืม
มันไม่มีจังหวะเปิดเลยแต่ครั้งนี้ถือว่าจังหวะน่าจะมาพอดีก็เลยได้เปิดไหมครับ
อืม อืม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 
อืม เห็นว่าตอนนี้หลังจากเปิดค่ายมาแล้วก็ตอนนี้ก็แบบว่าลูกค้าแน่นเลย
อืม
ลูกค้าหมายถึงว่าลูกค้า แบบไหนบ้าง
มันลูกค้าแบบว่าแบบพรีเซนเตอร์งานอะไรอย่างเงี้ยใหญ่
ครับผมก็งานแสดงค่ายเพลงก็เลือกรับ
อ่า
คือบางคน มันเต็มแบบไหนทำไมงานแสดงไม่เห็นขึ้นทุกวัน
อืม
คืออย่าลืมว่าศิลปินเราเป็นนักศึกษานักเรียน เป็นเยาวชนหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกรับแบบ งานที่ไปได้ผับก็เข้าไม่ได้
อืม อืม
ถ้าผับต้องมีผมอย่างเดียวเข้าอย่างเดียวถ้าเกิดผับเด็กๆเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับมันเลยต้องเลือกรับนิดนึงน้องๆไปโรงเรียนอีก
อืม
อืม
แต่ช่วงนี้ก็ปิดเทอมด้วยครับ
อืม
ก็มีโอกาสได้ไปเยอะ
อืมอย่างวันนี้จะมีบทเพลงพิเศษเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหมคะ
มี ทุกคนมีหมดเลยครับไม่ใช่มีผมมีทุกคนมีหมด
อ่าเป็นเพลงอะไรคะพอจะพูดได้ไหมคะ
ของใคร
ของ
ของผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผมมีหลายเพลงมากเลยก็เพลงเข้าไปตามตลาดนี่แหละ
อ่าแต่แฟนๆก็รอลุ้นว่าแบบจะมีเซอร์ไพรส์ไหมกับตัวของเราเองกับผลงานเพลงต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมมองว่าตัวผมไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายถ้าเซอร์ไพรส์ก็เป็นทีมงานมากกว่าเพราะว่าผมอยู่คำว่า
อ่า อืม
ตัวนี้ดูแลจัดการค่ายเพลงก็
เออ
เราก็เอาผลงานกับศิลปินเราชูมากกว่าตัวเราเองครับ
ค่ะ อืม
ถ้าจะเอาตัวเองจะมาแสดงเป็นหลักก็ไม่ทำงานเลยฮะ
อืมแฟนๆลุ้นว่าแฟนมาจากไหนจะมีไหมใน live streaming นี้
อ่า
เพลงอะไรนะ
ตัวแฟนมาจากไหน
ตัวแฟนมาจังไหน
<laughs> ไม่ได้ซ้อมไม่รู้จะได้ร้องหรือเปล่าต้องรอลุ้นแต่ว่าก็ซ้อมๆไว้อยู่
เออเอาพอสักท่อนหนึ่งได้ไหม
แต่วันนี้ รอฟังในกลุ่มดีกว่า
เออเอออย่างแบบ
เออ
ในพอเปิดมาเป็น EP แรกเนี่ยก็คือกระแสตอบรับมันดีมาก
ใช่มันดี
ดีมาก
เรา
มากตอน
ครับ
หายเหนื่อยขนาดแบบกับการ
นี้
หายเหนื่อยนี่เห็นข้างหลังแล้วก็หายเหนื่อยแล้วนะ
ทำงาน
เออเห็นว่าEP นี้แบบว่า15,000แล้วตอนนี้คนเข้ามา บัตร
ตอนนี้เท่าไหร่ละแม่สมาชิกเรา เข้า 17,000
ว้าย
เออ
17,000ครับ
อืมๆๆครั้งแรกของเราเราตั้งเป้า
เออ
ไม่ได้ตั้งอะไรเลยคือไม่ได้คิดว่าจะขายบัตรเพื่อเอาสร้างรายได้
กี่คน อ๋อ ได้เออ
เรามองว่าเราอยากทำให้เด็กๆมีหนึ่งมีงานทำสองมีกิจกรรมทำสามได้ต่อยอดใน
อืม
ผลงานตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มองเรื่องตรงนี้อันนี้คือก็เป็น
อืม
FC เขาเมตตาเรามาเนาะเราก็โอเค สามารถต่อยอดได้นะครับ
อืม อย่างแค่เริ่มต้นมันก็ปังแล้วEP 2 3 4จะมีต่อไหม
ตอนนี้วางแผนคือมีทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ
อา
ก็จะมีอุ้ยแผนใหญ่กว่าขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม
คือตอนนี้เราไม่ได้มองเรื่องการแสดงสดหน้าเวทีเรามองเรื่องคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตอืม
ออนไลน์แล้วก็คอนเสิร์ตเฉพาะกิจ
อืม
เป็นจุดเป็นจุดไป
อืม
คือเหมือนเรา feel แบบว่า คือเราออกจากคำว่า คือหมอลำก็แสดงเหมือนเดิมแต่ตอนนี้คือเราไม่ได้เป็นหมอลำ100%เราเป็นลูกทุ่งหมอล
ค่ะ ลูกทุ่งหมอลำอา
อืม
ำแต่ก่อนอาจจะเป็นหมอลำล้วนอยู่ที่ทำงานเดิมแต่เนี้ยพอเรากลับมาเนี่ยเราอาจจะมองว่าโอเคเราแปรผันเป็นลูกทุ่งหมอลำดีไหมเป็นแบบสตริงลูกทุ่งที่มันแบบว่าเข้าถึงคนได้
อืม อืม
ทุกสไตล์
ทุกสายอืมอืมๆ
แม่นครับ
อืม
อย่างแขกรับเชิญก็มีด้วยวันนี้
นี่ก็มีพี่ลำเพลินวงศกรจากเคมิโกแล้วก็
พี่ลำเพลิน เออ อืม
คะแนนรัตนันจากซิงมิวสิกครับ
คะแนน อืมๆทำไมถึงเลือกเป็น2คนนี้
เห็นว่าอ่ะ เออ
ไม่ได้เลือกนะเขาเรียกว่าพี่เขามาช่วยมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่าคือไม่ได้เป็นการจ้างหรืออะไรเลย
มัน อืม
เป็นการช่วยกันเป็นการให้กำลังใจกันครับ
แล้ว EP หน้าแบบว่าเห็นว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วแน่นแล้วตอนนี้
อืม
สปอนเซอร์จอง10คิว10 EP ล่วงหน้าแต่ละท่านครับคือจองยาวเลย
อ่า เออ
ต้องกล่าวขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยที่อยู่ข้างนี่คือบางเจ้าจอง10 20บางเจ้าจองจนมี คือก็
เอออ่ะขอถามในเรื่องของการรับงานของตัวค่ายโตเกียวมิวสิกตอนนี้เราจะรับงานในรูปแบบไหนหรืออะไรยังไงเป็นวงใหญ่เป็นอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
วงใหญ่ไม่ได้ทำแล้วเพราะเราทำวงใหญ่มาแล้วเนาะ
อืม
อืม
ก็ ตอนนี้ไม่ได้มองเรื่องวงใหญ่เลยมองเรื่องการเป็นศิลปินที่สามารถอยู่เวทีไหนก็ได้เข้าที่ไหนก็ได้ครับเพราะว่า
อืม
ผมจะวางแผนการตลาดใหม่ทั้งหมด
อืม
ครับหรือผังแผนที่หมดเลย
อืม
ก็ทำใหม่ เอาแบบใหม่ครับ
อืม มันเป็นประมาณไหนพอได้แบบคิดวิเคราะห์ไว้บ้างไหม
อืมๆๆๆ
ก็ศิลปินของเราเป็นค่ายเพลงก็ไปหนึ่งไปยกค่าย
รับเชิญได้
รับเชิญได้ยกค่ายเต็มวงแบบ นักดนตรีแดนเซอร์
อืม
แต่เวทีเรายังไม่ทำเพราะว่า
อืม
เรายังไม่มีเวลาทำขนาดนั้นนะครับพี่เพิ่งออกมาทำไม่กี่วันเอง
อืม
เออวัน
อืม
อืมๆๆ
แต่งานตอนเนี้ย เต็มหมดแล้วครับเดือนมีนา
อืม แล้ว
อืม
คิวของน้องๆโตเกียวมิวสิกที่รับไว้กับแพรวพราวแสงทองเนี้ยก็ยังไปขึ้นเหมือนเดิมรับอะไรได้เหมือนเดิมใช่ไหม
คือตอนนี้ขึ้นได้เหมือนเดิมณเวลานี้ขึ้นได้เหมือนเดิมแต่ อนาคตเราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไรแต่ว่าผมเหมือนเดิมนะ
เออ
ผมง่ายๆฟรีสไตล์ศิลปินผมอ่ะขึ้นที่ไหนก็ได้เพราะว่าผม
อืม
มองว่าการที่เป็นศิลปินอ่ะไม่มีข้อจำกัดว่า เธอห้ามไปขึ้นตรงนี้นะเธอห้ามไม่มีสำหรับผมไม่มีนะ
อืม
อืม
แต่คนอื่นไม่รู้เป็นไงแต่ว่าผมไม่มี
อื
ครับ
อืม
มๆๆๆอะขออนุญาตถาม
อืม หลังจากที่เรื่องราว
ถึง เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ดราม่าต่างๆที่มาตอนนี้จิตใจเป็นยังไงบ้างถาม
พี่บิ๊ก
ดี
ก่อนเลย
สภาพจิตใจ
ขึ้นแล้วครับดีมากๆเพราะว่าหลังจากที่ย่ำแย่มาหลายเดือนก็พอมันดีขึ้นก็ FC ก็ให้กำลังใจ คอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ไปสนามบินไปต่างประเทศก็ FC ก็มาต้อนรับครับ
อืม
ต้อนรับแบบดีมาก
ยินดีต้อนรับครับอืมๆ
มาสนามมารับมาสนามบินตกใจมากมาเซอร์ไพรส์เป็น 20-30 คนที่ในคลิปออกไปนะครับแล้วก็ตอนกลับก็มาส่งอีก
อืมๆ อืม
อืม
คือไปที่ไหนก็มีแต่คนแบบซองนิ้วสู้ๆนะก็รู้สึกดีขึ้นมากเลยครับ
อืม
อืม
อืมๆ ส่วนตัวเรายังมีคิดถึงเรื่องราวเก่าๆกับทาง
อืม
ไม่คิดครับมันอยู่ข้างหลังเราแล้ว
คนเก่าอยู่ไหมครับเออ หรือว่าแบบ move on ไปแล้วตอนนี้
ไม่คิดเราอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังที่ไม่ข้างหลังแล้วครับเรามองไปข้างหน้ามองอนาคตดีกว่า
อืม
อืม
ว่าเราทำเพื่อใครอะไรยังไงครับ
อืมๆๆ อืมๆแต่มันก็ยังมีแบบเหมือนหลายๆคนก็พูดถึงอยู่อะไรอย่างงี้ใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่เวลา
โซเชียลมีเดียเขาก็พูดเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่คนต้องพูดอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่สังคมตรงนี้ จะห้ามเขาพูดไม่ได้
อืม
ใช่ไหมล่ะจะเป็นสื่อจะเป็นอะไรแล้วบางทีเราอาจจะตำหนิว่าสื่อก็พูดเกินไปเนาะแต่บางทีสื่อเขาก็พูดตามภาษาเขาไปแต่ถ้าเราไม่ได้ไปตามที่เขาพูดก็ไม่ร้อน
ไป
อืม
ต่อให้คนมาด่าก็ไม่ร้อนเพราะว่าเราพูดแล้วเราก็พูดคำเดิม
แล้วขอ
ครับ
อืมๆ
อนุญาตถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวที่แบบว่าหลังจากนี้ทุกอย่างจะแบ่งกันยังไงเรื่องการดูแลครอบครัวการดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบ่งเวลากันชัดเจนครับก็ หนึ่งถ้าเราไปร่วมกันก็ไปได้หมายถึงว่าไปแบบ
อืม
feel ครอบครัว
เออ
feel ครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ก็อาจจะเป็น
พ่อแม่ลูก
feel แบบว่า เราลองไปแบบไม่ต้องถ่ายคลิปวิดีโอดูไหมเพื่อความแบบ
ส่วนตัว
มันลองแบบเขาเรียกว่าไปในนามพ่อกับแม่
เออ
คือความคิดผมเนี่ย ตอนนี้คือยังไม่ได้คุยกับเขาเนาะแต่ว่าเราคิดว่าการที่เราแบบครอบครัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องถ่ายคลิปก็ได้
อืม ค่ะ
อืม
บางสิ่งบางอย่างเราอยู่ในโลกของเราแล้วก็ มันไม่มีคอมเมนต์ก็คือไม่มีปัญหา
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
กับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นส่วนตัวมีโอกาส
ได้คุยกันอีก
คุยกันไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครั้งหนึ่งไหมหลังจากที่
คุยกันทุกวันนะพี่
ใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คุยกันทุกวันคุยเรื่องงานนะ
อ๋
เออ
เรื่องงานเรื่องลูกเรื่องส่วนตัวไม่ได้คุย
อ อืมๆ
อืม
เรื่องงานอันนั้นนี่นะคิวนั้นคิวนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่อง ส่วนตัวไม่ได้คุยเรื่องลูกก็คุยลูกเป็นไงบ้างอย่างนั้นอย่างนี้เราคุย
อืม
อืมๆๆ
ขอถามแบบตรงๆนะมีการแบบว่า ง้อเออง้อกันไหมมีการแบบ
ง้อกันเกิดขึ้นไหม ตัวฝั่งทางแบบ
พยายามจะทำให้แบบทุกอย่างมันกลับมา
แม่น้องอะไรอย่างเงี้ยง้อเราไหม
เออ
น่าจะชัดเจน ที่เห็นในภาพเนี่ยน่าจะชัดเจนมันตอบไป
ม เออๆอือๆๆๆ
<laughs> ครับมันก็ ผ่านไปแล้วเนาะ
อืม
อืม
มันผ่านคำว่าง้อนะพี่
เออ
ถามว่าง้อไหมก็อาจจะมีง้อแต่ว่ามันเลยง้อมันเลย
มันเลย มัน
ทุกอย่าง
อืมแสดงว่าต่างจากนี้ก็คือยืนยันว่า ไม่สามารถว่าจะแบบ
เออ return อืม
กลับไปเป็นสามีภรรยากันได้นอกจากแค่เหลือ
ในมุมมองผมเป็นเพื่อนกันดีที่สุด
อืม
อืมอือๆๆๆแต่ก็
ครับ เพราะว่าต่อให้กลับไป
ค่ะ
มันก็
เจ็บ
แผลเป็น
เจ็บใจแฮงเออ
แผลเป็นมันมีแผลเป็นแล้ว
เพื่อนดีเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แลกเปลี่ยนอะไรกันได้แต่ว่าเพื่อนที่ดีต่อกันต้องใช้เวลานิดนึง
อืม
อืม
คือเราก็เป็นคนเราไม่ใช่โรบอทที่แบบว่าหมุนปั๊บมึงต้องแบบ
ค่ะ คือแบบอื
ยิ้มเลยคือบางทีเรามีความรู้สึกว่าเราก็ต้องใช้เวลาปรับเข้าหากัน
มๆๆ อืม
เหมือนดราม่าล่าสุด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่ไปงานล่าสุด
ใช่ที่ไปบนที่ไปล่าสุดเนาะ
เขาว่าไงบ้างนะพี่
อืมเขาแบบขึ้นเวทีไม่มองหน้ากันเลยอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบว่าเออแบบไม่เหลียว ไม่มองหน้ากันเลยไม่มี เยื่อใยเหลือให้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหม
คือ มันก็เป็นตามอารมณ์ตามความรู้สึก
อืม
ถ้าเราจะไปโกหกความรู้สึกมากก็อาจจะดูปลอม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าหลังเวทีผมก็พูดคุยกับเขาดีอยู่นะ หลังโทรศัพท์ในโทรศัพท์ก็พูดคุยดีอยู่
อืม
วันนั้นก็ไปตามหน้าที่อยู่
อืม
อืม
แต่ขนาดไปเขายังว่าให้ไม่ไปก็ว่า
อืม
ไม่ไปงานไม่เป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง
อืม
ก็อยากรู้อยู่ว่าคำว่าลูกผู้ชายที่แท้จริงมันเป็นแบบไหน
อืม
คนที่พูดน่ะเป็นลูกผู้ชายแบบไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืม
หมายถึงว่าคนที่คอมเมนต์หรือคนที่พูดน่ะ ตัวเองเป็นลูกผู้ชายในรูปแบบไหน
อืม
อืม
คำว่าลูกผู้ชายมันแปลว่าอะไร
อืม
คำตอบที่แท้จริงมันมีหรือไม่ มันไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วขนาดเราไปก็ยังว่าให้เราบ่ไปก็ว่า
อืม
อืม
ครับ
อืมแล้วตอนค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานมันเป็นยังไงบ้างแบบเล่าให้ฟังนิดนึงแบบมัน
ไปโดดหัวนะบ่
ใช่
คือไปโดดรั้วนี่บางคนจะว่าโอ๊ยปวดเนาะอันมองเขาดีๆกับบ่เขามันบ่มีมองเขา ไผสิอยากโดดหัวโสมันขาด
อืม อืมอืม
ข่อยนี่แห่งอนามัยข่อยบ่โดดหัวกันแล้วกันล่ะบ่อยก่อนแต่ว่ามันจำเป็น
อา
ต้องโดดเขาว่าเราทำภาพให้มันดูน่าสงสารโอ้ยบ่ต้องเฮ็ดภาพคนเราสงสารประเทศอยู่แล้ว
อืม อืม อา
อืม
บ่ต้องเฮ็ดมันเมื่อยตัวนี้นะ
ๆ อื
ไม่ต้องการทำภาพไม่ต้องการพูดเรื่องเก่าๆสังเกตหน้าเฟซผมนะผมมูฟทุกอย่างไม่
มๆๆๆ
อืม
อืม
พูดเรื่องเดิมๆ
ค่ะ
ให้มันรู้สึกว่า
เราออกจากตรงนี้
วน
จบไปเออ
แล้ว
ไม่ใช่มันมีมูฟแบบตรงกับ
อืม
กับ move on วงกลม
move on เป็นวงเวียน
คือว่าเป็นวงกลม
มีสองอย่างให้เลือกเพราะแล้วเราต้อง move แบบตรงไปข้างหน้าเหมือนมอเตอร์เวย์
อืม
ถ้าคุณ move แบบวงเวียนอ่ะไม่มีทางไปไหนได้
อาแล้วก็คือแสดงว่าก็คือเป็นทางตรงไปแล้วตอนนี้
อย่างแบบเพราะ
ผมตรงอย่างเดียว
อย่างเมื่อวานก็แบบพอจบแล้วปุ๊บก็ลงเวทีเลยไม่ล่ำลา
อืม
อะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ล่ำลาแฟนคลับอยู่นะ
อืม
ครับ
แต่แบบมัน
อือๆๆๆ
เราก็ไปตามหน้าที่เราเพราะเราไปรับเชิญพี่
อ่า
จะให้ผมทำอะไรล่ะ
อ๋อเออๆ
ผมเป็นนางรับเชิญ
อืม
อืมอืมๆ
ใช่ไหมแต่ว่า ก็น้อมรับอยู่อันไหนที่มัน ไม่เหมาะสมหรืออะไรก็รอบหน้าก็จะแก้ไขให้แต่รอบแรกต้องเข้าใจนะว่า
อือๆ
มันนะมันสดมันสด
คุณไม่ใช่ฉันน่ะ คุณไม่ใช่ฉันน่ะคุณเป็นคนที่คอมเมนต์อย่างเดียวอ่ะ
เอออืม
คุณอยากเม้นเอาตามที่คุณอยากให้ฉันเปลี่ยนไปไม่ได
อื้ มๆๆ
ถ้าคุณลองมาเป็นฉันอ่ะโอ๊ยฉันบอกเลยคุณอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก
ค่ะ
อืม
อย่างเรื่องเขาเรียกว่าที่อยู่อาศัยล่ะคะแบบเห็นเขาว่าแบบคือเขาเก็บของแล้วเขาก็กลับบ้าน
อืม
อ๋อ
ไปอยู่บ้านหลังเก่า
ผมไม่รู้ว่าเขาเก็บของนะเพราะว่าผมอยู่ขอนแก่น หรืออยู่ไหนสักอย่างนี่แหละเห็นแต่ลงเฟซว่าย้ายของโอเคเราก็โอเคเราอาจเอาเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายย้ายของกับบ่เป็นหยังบ่ได้คิดหยัง
อือฮึ อืม อืมๆ
แต่มันก็ยังอยู่ในรั้วเดียวกันนะพี่
อืมก็เป็นบ้านรั้วติดกัน
บ้านมันอยู่ รั้วติดกันเรือนใหญ่เรือนเล็ก
บ้านรั้วเดียวกันด้วย เออเรือนใหญ่เรือนเล็ก
เรื่องอะไรอืมๆๆ
ก็เป็นบ้านหลังเก่าที่แกสร้างไว้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วตั้งแต่สมัยแกเป็นสาวนู่นแหละแกสร้างไว้ตั้งแต่แกเป็นหมอลำรุ่นแรกเลย
อืม อืมจริงๆแล้วการที่บิ๊กกับแพรวพราวเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
จบแยกทางกันเนาะมันก็เกิดกระแสที่ว่าแฟนคลับ แบ่งฝักแบ่ง
เลือกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้างไหมคะเรามองเห็นบ้างไหมแบบว่าเขาจะอยู่แบบหมอลำหนึ่งแล้วก็มาอยู่กับเราอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เลือกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยบิ๊กอยากจะพูดอะไรไหมเพราะว่า เออใช่
แฟนค
กับ
ใช่
ลับเลือกฝ่ายเลือกฝ่ายมันเป็นสีของแฟนคลับ
อ
อืม
คือไม่ผมไม่สามารถบังคับได้เลยเลือกไปเถอะ
า
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คุณสบายใจเหมือนเดิมต่อให้เราแบบว่ามาเบิ่งฉันเด้อฉันมีดีไม่ดีถ้าเราไม่ถูกใจเขาก็ไม่อยู่เหมือนเดิม
อืม
เอาตามที่ FC สบายใจเด้อ
อืม
ครับ
หลายคนอยากเห็นภาพแบบว่าหลังจากนี้ถ้ามีขึ้นโชว์อยากเห็นภาพแบบว่าหยอกกัน feel แบบ เพื่อนเพื่อนเพื่อนหยอกกันเลยจะมี feel นี้ให้แฟนๆได้แบบเห็นไหมเลยเพราะว่าหลาย
ใจชื้นไหม
มี
คนก็ยังรู้สึกว่าอยากฮีลใจตัวเองอยู่ยัง move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มั นก็มีอยู่แล้วแหละครับพี่พูดถึงเรื่องแบบนี้มันมีอยู่แล้วแต่ว่า อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
อืม
ครับ คือต่างคนต่างเป็น ขั้วลบหันเข้าหากันมันเลยดูดไปหากันไม่ได้ไม่ใช่ลบกับบวกเนาะ
อืม
อืม
มันเป็นลบกับลบหรือบวกกับบวกมันเลยกลายเป็นแบบ ระยะห่างมันมีระยะห่างครับ
อืม
อืมอืมอย่างงานล่ะคะในถึงตัวของเราเองที่จะต้องรอขึ้นกับทางวงเขาอะมีอีกเยอะไหมคะ
อืมมีเยอะไหมที่รับไว้
ที่รับไว้แล้ว
มี
แล้ว
เดือนนี้มีอีกสามสี่งานอยู่นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวก็จะ ไปเหมือนเดิมทุกงานแต่ว่าที่กระแสออกมาว่าผมไม่ไปอ่ะไม่มีนะ
อืม จริงอืม
อืม
ผมงงว่าเอาใครเป็นคนเอากระแสตรงนี้ออกมา
ที่ไม่ไปเพราะมันไม่ได้มีคิวอยู่แล้ว
ใช่
เออเออเออ
บางงานอ่ะ เขาไม่ได้จ้างฉันฉันจะไปทำไมเพราะฉันไม่ได้อยู่ในองค์กรอีกต่อไปและเราไม่ได้มีบทบาทอีกต่อไปเราถึงบอกว่า
ค่ะถูกต้อง อา อืม
เราไม่ได้ไปก็เป็นสิทธิ์ของเราเพราะว่าเราจะไปทำไมแต่งานไหนที่เขาจ้างเราไปตามจรรยาบรรณตาม
อืม อืม ที่เราไปแล้ว
วิชาชีพของเราตามอาชีพของเราอ่ะ
ใช่
อืมๆอย่างที่มันมีเขามีข่าวบอกว่าเขาเปลี่ยนแสงทองฟินแลนด์เป็น
ใช่ครับ
อ่าไม่
แพรวพราวแสงทองแบบ
อันนี้ได้มีการคุยกันไหมว่าเขาจะมีการเปลี่ยนชื่อวง
อันนี้ไม่ได้คุยก็เป็นสิทธิ์ของทางวงเลยเพราะว่าทางวงมีสิทธิ์ตัดสินใจเต็มร้อย
100%
อืม
เราก็ให้ความเคารพกับทางวงว่าวงจะ แบบไหนก็คือเราให้ความเคารพ
อืมก็ยังไม่ได้ก็แบบไม่ได้มีการคุยกันก่อนก็คือ
ครับ ไม่ได้คุย
ทางนู้นก็คือตัดสินใจเปลี่ยน
อันนี้ต้องถามทางคุณทางวงนะครับ
เออ
เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องจริงๆตรงนี้ครับไม่ได้คุยกันเรื่องป้ายวง
อาอืมๆ อืม
เออเสียดายไหม
กับอืม
เสียดายไหมพี่ถามเสียดายไหมกับสิ่งที่เราสร้างมาด้วยกัน
รู้สึกภูมิใจมากกว่าที่วันหนึ่งเราทำได้
อืม
ถ้าเสียดายมันก็เกินคำว่าเสียดายนะพี่ตัวเนี้ย
อืม
อืม
เกินมากเพราะสิ่งทุกอย่างทำมาคำว่าเกินคำว่าเสียดายแต่ว่า รู้สึกภูมิใจที่มันได้ครั้งหนึ่งมันได้มี
อืม
ครั้งหนึ่งมันได้ทำ แบบด้วยใจด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อืมๆๆกับด้าน
แล้วมันกำลังไปได้ดีกำลังประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย
ก็ดีนะมันก็สามารถดีได้ต่อเนื่องต่อไปอีกผมมองว่าทุกคนมีจุดมุ่งหมายของตัวเองไม่มีใครปล่อยให้ตัวเองย่ำแย่แน่นอน
อืม
อืม
อืมอย่างเราก็คือพร้อมสู้ทำงานตอนนี้ก็คือ move on ทำงาน
ตอนนี้ไม่มีเวลาแต่ก่อนคิดเรื่องอะไรแบบนี้เยอะมากใช่ไหม
อะฮะ
พอตอนนี้เดือนมีนาคมไม่มีคิดอะไรเลยเพราะว่าเหมือนแบบ คิวงานเยอะเนี่ยขนาดคนถามเขาก็ยังถามคิวงานเลยเนี่ยยืนอยู่เนี่ยก็ยังมาเล่นกับคิวงานทุกวันเลย
อืม เออ เอออืมอะขอ status ล่าสุดที่เกี่ยวกับเรื่องสัญญาเด็กในสังกัดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็มอง
อืมสัญญา
อ๋อ
ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมีคนอยู่แล้วมีคนจะไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็น่าจะมีแถลงข่าวอยู่ครับแถลงการแบบ จากเบื้องทิพย์อีกเหมือนเดิมเพราะว่าเราเอาความสบายใจเราไม่รู้ว่าใครนะแต่เราพูดไว้ก่อนว่า
อืม
เราพูดเพื่อความสบายว่าหนึ่งมาอยู่ที่นี่ วงเรามันไม่ใช่วงหมอลำแบบเดิม
ค่ะ
เราอยู่ในนามค่ายเพลงออกรายการทีวีออกคอนเสิร์ตออกงานอีเวนต์ประมาณไหนประมาณนี้เราจะไม่ใช่คณะใหญ่อะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วใครไม่สบายใจ
อือฮึ
ผมฉีกสัญญาให้หมดทุกคน
อืม
เพราะว่าไม่อยากเห็นคนมาทำงานไม่สบายใจหนึ่งสบายใจทำงานสะดวกสบายใจสบายจิตสบายตาต้องการมองแล้วมันสบายตาทุกคน คือทำงานเหนื่อยมากแล้วไม่ต้องมาคนนี้อยู่แล้วไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่มาบอกแล้วก็ฉีกให้เลยแต่ฉีกต้องฉีกให้ FC เห็นด้วยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวหาว่าฉันไล่ออก
เออ
อืม
ไม่บังคับใครไม่ คือไม่ดองถ้าเป็นบริษัทใหญ่เขาต้องคุณจะออกใช่ไหมคุณต้องเสียค่าปรับ
ต้องเสียตังค์
อืม
ค่ะ
ฉันไม่เก็บคุณไว้เพราะคุณไม่อยากอยู่ไม่เก็บไว้ให้ลูกหูลูกตา
อืม
พูดถึงว่าถ้าเกิดมันมีจริงๆนะถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่า แต่ละคนเราลงทุนให้อ่ะที่ไปทำเพลงมาน่ะหมดคนละ
อืม
5-6 แสน
อืม
โดยที่ยังไม่มีกำไรแม้แต่สักบาทเดียว
อืม
อันนี้พูดถึงว่าผลกำไรประโยชน์คืออะไรมีอะไรมีเลย
อืม อืมอืม
ก็ว่าเสียดายเพราะเราได้ทำด้วยความเต็มใจ
อืม
อืมอืมอืม
ครับ
แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหลังจากนี้เรื่องสัญญามันจะต้องเซ็นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีกำหนดเหมือนเดิมครับมี5 ปี10 ปีแต่ว่าอาจจะทำ3
อืม
ปีเพราะ10 ปีมันอาถรรพ์
อืม
10 ปีมานาน
ใช่เอาสัก 2-3 ปีก็พอละ
อืมแล้วอย่างสัญญาตัวเก่าเนี่ย
อืม
เป็นชื่อของทั้งสองคนไหมคะ ชื่อบอสทั้งสอง
ผมเป็นหลักใหญ่ครับ
หลักใหญ่
แล้วก็จะมีรอ
อ๋อเป็นพยะเป็นเหมือนเป็นรอง
งสองคนครับรองสองคนครับ
รองสองคน อันนี้เราก็คือมีสิทธิ์ตัดสินใจเองของเราเลยเพราะเราเป็น
สัญญามีผลทางกฎหมายแล้วครับที่ทุกคนเป็นศิลปินอยู่
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนสมัครใจว่าอยู่หรือไม่อยู่ให้เขาเป็นคนตอบเองเพราะว่าเราจะไม่บังคับใครทั้งสิ้นเพราะว่าผมก็จะมุ่งหน้าปั้น
อืม
อืม
ศิลปินหน้าใหม่เพราะว่าวันที่1ถึงวันที่4เนี่ยผมจะเปิดรับออดิชั่นศิลปินใหม่
อืม
ที่บริษัทผมครับ
อืม
เออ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 
แล้วแบบนี้กลัวไหมอ่ะมันก็จะมีหนาดราม่ามีอะไรตามมาอีกแล้วทีเนี้ยถ้าแบบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
มาเลยมาเลยยินดีต้อนรับ welcome มาเลยเนี่ยลานจอดอยู่
อืม
มาเลยดราม่าจอดไว้รอเพราะว่า ชอบมากชอบดราม่ามากแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าพวกเธอจะได้มีงานทำไง FC หรือว่าคนท่านผู้ชมจะได้มีงานคอมเมนต์
อืมอืมอืม
อืม
ต่อให้ดราม่าเราอยู่จุดนี้ เราอยู่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงใครอยู่ได้ยาวๆ
อืม
อืมอืม
อ่ะมีอีก ไม่อีกเรื่องหนึ่งมันก็มันหลายเรื่องเนาะก็มีแบบว่า FC บางคนก็บอกว่าเอ้ย บิ๊ก เขาเรียกว่าแบบว่า ทำแบบว่าทำเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเด็ดเดี่ยวอ่ะเออเด็ดเดี่ยวแบบ
เด็ดขาดนี่เหรอ
ตัดสินใจเด็ดขาดแบบ
เออเด็ดขาดเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใจแข็งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สงสารอีกฝ่ายบ้างหรออะไรอย่างเงี้ย
สงสารทุกฝ่าย แต่บางทีก็ต้องสงสารตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า
ตัวเอง
เราต้องเดิน
อืม
หมายว่าเราต้องเดินเนี่ยถ้าเราไม่ดูทางเดินของเราเนี่ยโดยที่เราไม่มีสติเนี่ยเราผมว่าผมต้องตกคลองอ่ะ เพราะ
อืม
อืม
เราถ้าเกิดสติตัวเองไม่มี ไม่สามารถทำงานได้เพราะเราผมต้องเอาสติตัวเองกลับขึ้นมาถ้าเราเก็บทุกอย่างบางที
อืม
เข้าโรงพยาบาลนะ
อืม
อืม
สมองเสมองอะไรโรคประสาทโรค ใส่เส้นเลือดสมองแตกอะไรแบบนี้ไหมครับ
อืม
อืม
ผมก็เลยแบบคนเรามันมีเก็บเก็บเก็บแล้วก็ระเบิดตุ่ม
อืมอืมนอกจากแฟนคลับให้กำลังใจแล้วเพื่อนพี่น้องศิลปินเองก็ให้กำลังใจ
อืม ใช่ให้
เยอะเยอะ
พี่
กำลังใจเยอะ
เยอะเยอะ
นกเยอะมาก
มาก
วันเกิดเหตุการณ์น่ะมีคนโทรเข้ามาประมาณ200กว่า270สาย
อืม
ซึ่งเป็นพี่น้องแบบเอาตรงๆนะแบบคุณแม่จินตลาพูนลาภโทรมาก่อนเพื่อนเลยแบบ
อืมอืม
จบไลฟ์สดปุ๊บโทรมาตุ้มเลยไม่ได้รับเลย
อืม
คือไม่พร้อมรับไม่พร้อมพูดว่าอะไรยังไงให้เขาฟังเอา
อืม
แบบวงระเบียบวาทะศิลป์คุณพ่อก็โทรให้กำลังใจว่าบักลาเอ้ยสวยแล้วลูกนั่นนี่นู่น
อืม อืม
อืม
วงแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็โทรมาเยอะ
อืม
อืม
ให้คำแนะนำด้วยแล้วก็ให้กำลังใจ
อืม
อืม
ครับ
อืม
คือช่วงนั้นมันก็มีเนาะที่ว่าเปิดฉากใส่กันแบบค่อนข้างจะแบบ
แรงมากปะทะดา
ปึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้หลายคนมองว่า เออแบบเหมือนยิ่งต่างคนต่าง แรงใส่กันมันก็เลยทำให้แบบกลับมาไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นวาสนาผมว่าเป็นวาสนา
อืมอืม
ที่ได้เป็นเพื่อนกันยาวๆ
อืมอืมแล้วพอแบบครองสถานะโสดอย่างเงี้ยมีสาวๆมีใครเข้ามาบ้างไหมแบบ
อืม เออมีสาวๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
อืม
มีเยอะมากนะแต่ว่ากลัว
เออ
เป็นกลัวไปเนี่ย
เออ
อาจจะพูดได้ตอนนี้กลัวอีก 3 ถึง
กลัว
6 เดือนอาจจะเป็นไม่กลัวแต่ว่า
อืม
ณเวลานี้กลัว
อืม
กลัวแล้วระแวงแล้วก็เป็น
อืม
ไม่ได้คิดบ่ได้คิดถึงมองนี้เลยไหมครับเป็น
เอออืม
มองเรื่องโฟกัสเรื่องงานแล้วก็
อืม
บุคลากรในองค์กรแล้วก็ รวมถึงลูกด้วยเราต้อง
อืม
อืม
นึกถึงว่าลูกเราจะเป็นยังไง มากกว่าเรื่องความรัก
อืม
ความ
อืม
อืม
รักพักสักก่อนสักปีหนึ่งก็แล้วกัน
อืม
ฮอดบ่ล่ะตีฮอดบ่ล่ะ
อุ๊ย
บ่ฮอด
มาฮอดดอก
อะคือมีอย่างเรื่องของการเลี้ยงลูกค่ะแบ่งเวลากันยังไงคะในแบบหรือว่าเอาฤกษ์สะดวกของแต่ละคนหรือแบบ
เรื่องสะดวกเพราะว่าคุณแม่เขาน่าจะมีงานยุ่งมาก
อ๋อ อะฮะๆ
ผมก็จะถ้าผมงานยุ่งน้อยผมก็จะดูแล
อา
ถ้าผมยุ่งมากคุณป้าแจ๋วก็จะดูแลก็จะมีป้าแจ๋วลุงเคนดูแลคือพี่สาวของคุณแพรวพราวดูแลครับ
เออ อืม อื
อืม
มๆๆๆกับทางบ้านทางนู้นเคลียร์จบหรือยังคะที่พ่อเขาแบบมาไลฟ์ด่าว่าแบบ
อืมเคลียร์จบไหม เออนั่นนู่นนี่ดราม่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าไม่มีราคาถ้าไม่มีเขาไม่ก็ไม่มีเราถ้าไม่มีเราก็ไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่ายังไม่ได้เจอเขาเลยนะ
อืม
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะมีดราม่าอย่างนั้นอ่ะ ก็รู้สึกว่าคุยกับเขาปกติอยู่นะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงเนาะ
อืม อืม
ไม่รู้เลย
อืม
อืม
อย่าง
เพราะผมอยู่บันดีฟ
เออ
ตอนที่เป็นข่าวบึ้งดังมาอีกรอบนึงอ่ะผมอยู่มันดีฟ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นอะไรงานอะไร ก็งานทุกอย่างเพราะผมคุยกับแพรวว่าไปเหมือนเดิมทุกงานนะ
อืม
อืม
คุยแล้วก็บินเลย พอบินหนึ่งปุ๊บอะไรออกข่าวผมไม่ไปงาน
อ๋อ อืมอืมๆๆอย่างทริปนี้ปกติเหมือนคุณแม่เขาจะไปด้วย
อืม แล้วอย่างครับ อืม
ใช่ไหมคะแต่แบบเปลี่ยนแผน
จะเปลี่ยนแผน
ทุกอย่างผมเป็นคนเปลี่ยนหมดครับ
อืม
ผมเป็นคนเปลี่ยนเพราะผมเป็นคนซื้อตั๋ว
อ๋อ
อืม
ก็เปลี่ยนเพื่อความสบายใจเพื่อระยะห่างเพื่ออะไรให้มันดีขึ้น
สบายใจ
อาเผื่อบางทีห่างกันอาจจะดีขึ้น
ครับ ดีขึ้นครับ
เออ
ทุกอย่างทำเพื่อมันดีขึ้นไม่ได้ทำเพื่อมันแย่ลง
อืม
อืมๆ
แต่เพราะแย่ลงอาจจะเป็นเพราะว่า ภาพหรืออาจจะเป็นเพราะว่าสื่อหรืออะไรมันอาจจะเป็นแบบนั้นเนาะคนเขาจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
อืม
มันหลายมุมมอง
ค่ะ
อืมแล้วอย่าง
ครับ
อืม
คาเฟล่ะสรุปว่าหลายคนมองว่าจะปิดหรือจะเปิดหรือจะยังไง
<laughs> อันนี้ต้องถาม
อ๋อ
ทางฝั่งนู้นเลยครับเพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์ดู ไม่มีสิทธิ์จะไปตัดสินว่าเปิดหรือปิด
เออ
ให้สิทธิ์ทางนู้นเลยเพราะผม
เออ
มอบให้หมดแล้ว
อืม
อันนี้คือบิ๊กทำที่ในเขาเรียกว่าทำ เซ็นเอกสารแบบยกมรดกทุกอย่างให้ฝั่งนู้นเป็นของลูกไป
สัญญา
ยังไม่ได้มีเอกสารอะไรทั้งสิ้นครับเพราะว่ามันยังไม่มีเวลาทำแต่ว่าเราพูดออกผ่านสื่อก่อนว่าแบบนั้นแต่ความตั้งใจของเรา
เลย อืม จะทำ
ทำแน่นอนครับ
แต่จะทำแน่นอน
อืมอย่างอีกหนึ่งตัวละครล่ะคะที่เกิดขึ้นน่ะมีโอกาส ได้คุยหรือทักหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อีกหนึ่งตัวละคร
ไม่ครับ
อืมอืม
ไม่ยุ่งกันดีกว่า
ไม่ยุ่งกันดีกว่า
อ๋อ
อ่ะ
ตัวละคร
ตัวละครลับ
ตัวละครตัวละครลับ
กำลังงงกับผู้ใดว่าตัวละครอ๋อ
อ๋อ
อ่าอ่ะ
ก็
เออๆๆๆ
อีกเรื่องหนึ่งบ้านชายโสด เป็นยังไงบ้างตอนนี้คฤหาสน์
บ้านชายสวยก็ตั้งใจจะสร้างที่อุดร
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ ตอนนี้หาที่อยู่มันหาไม่ได้เพราะว่า บ้านที่เราสร้างนะมันต้องใช้พื้นที่ กว้างหน่อย นะครับเพราะเราก็รองรับลูกเราด้วยเผื่ออนาคตเขาอยากไปเรียนที่อุดรที่มันมี
อืม
คมนาคมที่มันเดินทางง่ายสนามบินโรงเรียนนานาชาติอะไรมันเยอะมากที่นู่น
อืม
ก็ทำรองรับไว้ครับ
อืม
อ๋อ
กี่ร้อยกี่
กี่ไร่
กี่ร้อยล้าน
โอ้ยบ่ถึงดอก หลังน้อยๆ
อ๋
ครับหลังเล็กๆ
เออ
อ
อืมแต่ที่ภาพออกมาไม่เล็กเลยนะ30-40
โมเดลอะนะเป็นโมเดลเป็น
อืม
เป็นโมเดลครับ โมเดลก็ไม่ใหญ่มากเอาตามกำลังที่ตัวเองไหว
อืม
ครับเริ่มต้นใหม่นะพี่เรามาแบบเรามาเริ่มจากศูนย์ตอนนี้เรามาเริ่มใหม่กันดีกว่า
อืม อืมเห็นว่าออกมาจากตรงนั้นบิ๊กก็มาแต่ตัวเลย
ได้หัวใจ
มาแต่ตัวเรื่องหัวใจ ทำไมถึงคิดว่าเราจะต้องเราไม่เอาอะไรมาเลยอะทำไมถึงแบบ
ก็เอาอยู่หมายว่ารถก็ขี่รถก็ใช้อยู่รถบางคันก็ใช้อยู่แต่ว่าอะไรที่มันเยอะๆอะไรมัน
ก้าวออกมาอย่างเด็ดเดี่ยว
detail เยอะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบ
เออ มันจะมีดราม่าอีก
มีอีกเอาเป็นเรื่องของอนาคตที่จะพูดไม่พูดเป็นอนาคต
อืมอย่างโรงงานก็อยู่ที่นู่นนั่นนู่นนี่เราก็ต้องกลับ
ครับ บริษัทเรายังดำเนินการปกติของก็ขายปกติทุกอย่างรันทุกอย่าง
อืม
เพราะตอนนี้ของมันขายดีมากเพราะด้วยเรื่องกระแสอะไรก็ คนแพ็คก็แพ็คต่อไป
อืม
อืมขายดีจนโดนก๊อปนะได้ข่าว
ขายดีจนโดนก๊อปปี้เนาะ
แคบหมูก็โดนก๊อป
แคบหมู
แคบหมูเนี่ยก๊อปเยอะมาก
เออ
กำลังจะดำเนินการฟ้องอยู่ต่อครับตอนนี้
ขายของอืมอือๆๆ
อืม
ใน TikTok ไม่รู้ว่าระบบ
อืม
TikTok ปล่อยให้คนปลอมยังไงก็ยังงงอยู่
อืมๆๆ
ครับ
ตอนนี้ก็เห็นว่า อีกคนก็เป็นกระแส แต่อีกคนก็ยังทำงานเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย จากดราม่าที่เกิดขึ้น
ใครเป็นกระแสครับ
เราไง
ผมกระแสไหมผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
อ๋อ
ไปไหนก็เหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมแค่เรามีหน้าที่มากขึ้น
อืม
เรามองว่าเราไม่ได้มีกระแสหรือดังอะไรหน้าที่เรามากขึ้นผมมองว่าแค่นี้ครับ
อืมอืมๆ
อืม
หน้าที่มากขึ้น
อืมๆสภาพจิตใจตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าเป็น100%ในมุมของเรา
ร้อยแล้วครับร้อยแล้ว
100แล้วเหรอ
ย้ำชัดเลย move on แล้ว
ร้อยแล้ว แล้วเดินหน้าต่อบางปะอินตรงบางปะอินเลย
ต่อ
เออ
มุ่งหน้าสู่บางปะอิน
เจอกันกรุงเทพ
โอเคไหม
เอ
อ่ะน้องเบสเป็นยังไงบ้างน้องเบส
เบสไหน
เบสคำสิง
<laughs> เบสข้ามสิงบอกก็
สรุป
เพื่อนก็แกก็ถามมาอยู่ว่ามีคิวให้ไหมเพราะแกจะเอารถมารับ
เออเอารถมารับ
คือ
อ๋อ
ไปไหน
ถ่ายรายการ
ไปกินข้าว
การ
อะไรนะของเขาน่ะไอ้รถอะไรรับอะไรทุกอย่างนี่แหละ
เออ
อืม
คือแกบอกว่าถ้าว่างวันไหนบอกให้เอาคิวให้หน่อย
อืม
รอบแรกไม่มีคิวให้รอบสองก็ยังไม่มีให้แต่ว่าก็เลยบอกเดี๋ยวดูคิวให้นะครับ
อืม อืมหลายคนจับจิ้นนะกับเบสจิ้นได้ไหม
จิ้นเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้เพราะเราน่าจะไม่ใช่ในทางของเราแบบนั้นผมมองว่าอย่างนั้นเพราะเขา
เออเออ
อืม
ก็มีคู่จิ้นของเขาอยู่แล้วมั้งเนาะ
เออ
เออ
เออเออ
ผมบอกจิ้นตั้งแต่ตอนนี้คือยานแห้ง
อืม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 
เยอะพูดอะไรว่าไกลเถอะเพราะว่าเขาอยู่
กับ
อืม
คนเดียวแบบใช้สมอง
อืม เออเออ
สองมือทำงานดีกว่า
เออแต่หลายๆคนบอกว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเส้นทางสู่วงการของบิ๊กแล้วตอนเนี้ย
อืม ใช่ของบิ๊ก อืม
ก็ด้วยอาจจะเป็นเพราะกระแสไหม
อืมกระแสก็ถึงบอกย้อนกลับไปว่าเราได้มีกระแส
อืม
หรอ
เป็นคนนึงก็ยังเป็นหมอลำ
ดา
อืม
เหมือนเดิม
ราก็ไม่จากไม่เคยรู้จักก็รู้จักกระแสมันไหม
ใช่เออ
ใช่
DM นั่นนี่นู่นอะไรแบบว่า
อืม
ก็เยอะแต่ว่าเราก็ระมัดระวังตัวเพราะว่าเราอยู่จุดที่มันสูงเราก็ต้อง save ตัวเองเราสามารถตกได้ทันทีหมายถึงว่าสูงเนี่ยคืออันตรายในเรื่องของคำพูด
อืม อืม
อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
อืมอ่ะ สุดท้ายมีอะไร <laughs> สุดท้ายไหม
สุดท้าย
เออ
สุดท้ายทุกงาน
ได้เลย
มีอะไรอยากจะ
เออ
ฝากไลฟ์โตเกียวมิวสิคครั้งนี้แล้วก็ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค
อันนี้ on air ตอนไหนครับเนี่ย
on air วันนี้แหละพรุ่งนี้แหละวันนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
แหละ
ก็ฝากเพจด้วยนะครับผมเพจ Facebook YouTube ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมเป็นค่ายเพลงที่ ตอนนี้ก็จะเปิดรับสมัครนักร้องใหม่แต่ว่าเด็กน้อยเยาวชนไม่เอาแล้วนะครับ
อืม
พอแล้วเอาเท่าที่ดีมีก็ต่อไปจะเป็น
อ่าฮะ
รุ่นโตนะ
อื
รุ่น 23 ปี
ม
up อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
คือ 23 ปีขึ้นไปมีความสามารถพร้อมทุกอย่างคือจะเอาคนพร้อมมาเนี้ย
หน้าตาด้วยไหม
พร้อมหุ่นเหินอะไรต้องพร้อมหมดละ
อืม
ไม่เอามาปะไม่เอามาขุนไม่ต้องขุนมาก
พร้อมใช้พร้อมใช้ อ่าฮะ
อืม
เอาแบบพร้อมใช้งานดีกว่า
ค่ะ
อืม
ค้นคว้า
อืมเริ่มไลฟ์วันไหนยังไงบ้างรับสมัครออดิ
ครับ
เออรับสมัครออ
ชั่นฝากได้เลย
วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปเราจะเปิดรับสมัครแล้วก็
ดิชั่น
อาจจะเปิดก่อนอยู่แต่ว่า1 ถึง 4เราจะไปทำการออดิชั่น
เออ
อือฮึ
ครับ
ให้ส่งเข้ามาได้เลย
ส่งรายชื่อเข้ามาปุ๊บถ้าเกิดผ่านปุ๊บเข้าออดิชั่นเลยที่ออฟฟิศครับ
เออ อืม
มีการสตรีมมิ่งให้ดูด้วยผ่านออนไลน์
อืมอืม
ดูฟรี
อ่ะ
ตัดสินเข้ากลุ่ม
โอเค
โอเค
อ่ะ ฝั่งนู้น <laughs> เขาก็แชร์โพสต์ให้กำลังใจอยู
แฟน่ๆลุ้นว่าวันนี้จะมีแบบช่อดอกไม้หรืออะไรงี้มาแสดงความยินดีไหม
เออมีอะไรอย่างนี้มาไหม
ผมก็ไม่รู้นะถ้า
เออ
อืม
มันเป็นเรื่องของคนที่เขาจะ
อยาก
แต่จะทำ
จะทำ
ถ้ามันมาก็มันมีก็ดีหมดอะพี่อะไรที่แบบว่าแสดงความยินดีมันเป็นเรื่องที่ดีรับหมด
อืม
อืมอืม
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะไม่รับอะไรที่มันดีรับหมดเลยอยากยิ่งอยากให้มีดีๆนะ
อืม
อืม
ครับ
จากเหตุการณ์มันที่มันเป็นคลิปใน TikTok ที่แบบมีคนมาไลฟ์ด่าแล้วแบบแพรวพราวเขาแบบเหมือนจะฟ้องร้องแล้วเขายกกระเช้ามาขอโทษเขามีโอกาสได้
เออเหมือนจะฟ้องเราเห็น เรื่องนี้ไหม
ผมก็มองว่าเขาพูดเกินอยู่นะ
ขอโทษ เออ
อืม
ผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครแต่ว่า
ไม่อ่ะเคลียร์
อ่าฮะอ่าฮะ
ผู้ชายคนนั้นที่พูดอ่ะก็พูดไปทุกที่บอกไปทุกที่แดนแม้
เคลียร์เคลียร์ได้เคลียร์ได้ เออ
เออ
พูดไปเยอะพูดไปแบบเรื่อยแบบเรานั่งฟังเราก็ยังรู้สึกว่า ทำไมมันพูดเกินไป
เออ
อ่าฮะ
บางอย่างก็ไม่จริง
อืม
คือไม่จริงเยอะมาก
อืม
อะไรแบบนี้
อืม
แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องมาพูดไหมอ่ะ
อืม
อืม
ถึงมันจริงหรือไม่จริงก็ไม่ควรที่จะมาพูด
มาพูดใช
แบบคิดว่าเขารับข้อมูลพวกนี้มาจากไหน
่
ข้อมูล มันมาก็มาจากเขาดูนั่นแหละเขาก็ดูจากโทรศัพท์แล้วเขาก็คิดไปเองบวกมโนด้วยนิดนึง
อืม อืม
มโนคือคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมาจับโยงกันที่ไหนได้มันไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
อืม
ก็มีครับ
อย่างเคสของเรามีคนมาแบบ inbox หรือมาไลฟ์ว่าด่าหรือคอมเมนต์ด่ามากน้อยขนาดไหน
อืม
ไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้ดูเลย
คะ
อืม
อ๋อ
อย่างเรื่องอย่างเรื่องที่ไม่จริงมีอะไรบ้างที่แบบเราอยากจะเออปกป้องแทนเขาฝั่งนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมันเยอะมาก อ๋อเรื่องไม่จริงก็เหมือนเรื่องการที่ ถ้าเราจะพูดในนามเราเป็นคนตรง
อาลาใช่ครับ
อันส่วนจริงมันอาจจะมี
อา
ส่วนที่ไม่จริงเราก็จะบอกการที่ซื้อตั๋วเครื่องบินไปให้คุณแม่เขาขึ้นบินอ่ะอันนั้นคือเขารับผิดชอบของตัวเขาเองไม่เกี่ยวกับเรา
อา
อืม
อืม
ไอ้ซื้อตั๋วเครื่องบิน300,000 400,000หรือครึ่งล้านล้านหนึ่ง
คือเหมาเครื่องบินเจ็ตอะเออ
ไม่เกี่ยวเราคือลูกสาวเขาตั้งใจทำให้แม่เขาเต็มที่อันนั้นคือเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริง
อืม
ค่ะ
อืม
ที่ผมไม่ได้เป็นคนจ่าย
อือฮึ
อืม
ครับ
อืมแพรวพราวก็บอกว่า
อันนี้เป็นเรื่องเท็จที่เขาพูดในสื่อนะคนนั้นเท็จ
อืมอืม
ครับ
อืม
แต่แพรวพราวก็บอกว่าสิ่งที่เขาแคร์ที่สุดคือลูกเพราะว่าทุกวันนี้สองคนนี้ก็ เดินหน้าเพื่อลูกอย่างเดียว
ใช่ ผมก็จะไม่พูดอะไรมากเนาะ
อืม
ถ้าเราพูดถึงลูกก็อยากก็ลูกเอาลูกมาใช้งานคือ ผมทำผมไม่ค่อยชอบโพสต์
อืม
ผมเลี้ยงลูกผมก็เลี้ยงเป็นนะพี่
อืม
ผมทำไม่ได้อย่างเดียวคือผมตั้งท้องไม่ได้กับเบ่งไม่ได้
อืม
อย่างอื่นผมทั้งหมดเช็ดเคี้ยเยี่ยวลูกเอาคือทำได้หมด
อืม
ตั้งท้องบ่ได้กับเบ่งบ่ได้แค่นั้นให้นมบ่ได้แต่ว่าอย่างอื่นก็ทำได้หมดแต่ว่า
อืม
FC อาจจะมองว่านั่นนี่นู่นแต่ว่า ไม่ชอบโพสต์
อืม
ถ้าเลี้ยงลูกบางทีก็ไม่ได้โพสต์นานๆทีถึงจะโพสต์
อืม
ครับ
อืมโอเค
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ มา